เป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอครับปรบมือดังๆให้กับเน่อีกสักหนึ่งเที่ยวขอบคุณครับ อยู่เมืองไทยชื่อเน่ แต่ไปแสดง เอ็ม วี ที่เกาหลี มีฉายาว่า กุยจุนฮุน <laughs> นะครับนี่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับเด็ก ศิษย์น้องที่เล่น แต่อีกสักครู่จะเล่นขี้ <laughs> และแล้วความตื่นเต้นระทึกใจเร้าใจจะเกิดขึ้นณบัดนี้ ไอ้นั่นก็เดินเข้าไปทื่อๆเลยนะไม่มีปีมีคุยเลยอืม
แต่มัน
<laughs> แหม เริ่มมีมุกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้เกียรติด้วยนะครับ
มันด้วย
เนื่องจากสองรอบที่ผ่านมานักแสดงก็ฉี่ใส่ที่ นี่ครับว่าปวดจีไม่ใช่นะ <laughs> น้ำยังสะอาด เพราะว่ามันสะอาดอยู่ และเราก็ไม่เปลี่ยนสิบวันเราก็จะไม่เปลี่ยน
โอ้ยหมดตัวเลยเมื่อกี้
เออ
แม่แม่แม่รักกันหลับ
จะไปทางไหนก็มีแต่จระเข้ หนีจระเข้ปะจระเข้ครับ อือหือ
นี่เห็นก็น่าเล่น
ตอนนี้ก็เคลียร์เวทีสักนิดหนึ่ง นะครับสิทธิ์พี่ จะวอร์มอัพร่างกายก่อนอืม ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ แย่อะไรแย่ได้ อย่าแย่เสือแย่จระเข้นะครับอันตรายอย่างยิ่ง
มันดื้อ มันดื้อมันดื้อ
นี่ก็ลากมากลางเวทีแล้วอืม <laughs> เอ้ย เออ สงสัยข้างหน้าเด็กเยอะ เออขึ้นมาโชว์ ความน่ารักขึ้นมาแล้วยิ้มหวานน่ารักก็ให้กับท่านผู้เกียรติและถ่ายรูปได้เร็ว จุ๊บ เรียบร้อยครับปรบมือดังๆให้กำลังใจกับเนตรเลยครับ แหม อืม
ท้องไปแล้ว นั่นน่ะ
เซฟน้องด้านมุม
นี่ไง
<laughs> ระวังเปียกนะครับ สงสัยจะมาทางผู้บรรยายครับ แหม ฟาดหางไปหนึ่งที
น้ำเปียกเลยหลับตาให้น้ำจะกระเด็น จระเข้มันจะหางหา ใส่น้ำกัน
เดี่ยวแรงยังเยอะอยู่นะครับดูนะครับว่า ยังไม่ยอมให้จับง่ายๆนะหางไปหนึ่งที เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินมาสมทบจะเอาให้ นิดเดียวเท่านั้นเอาสิเอาสิวะ
นายมันจะมาฝั่ง
เออ
มาฝั่งนาย
ฟาดหางไปหนึ่งที
มันตัวแล้ว
ยังไม่ยอมง่าย
มันกัดทำไม
จ้องมองแล้ว คนนี้ หลายท่านคิดว่าเป็นการแสดงนะครับไม่ใช่นะครับมันลบจริงๆนะครับ
ทำไมมันทำไม
นิดเดียวเท่านั้น ยังไม่ยอมง่าย
มันทำไมมันกลับหัวมันกลับหัวกัน
ๆเอ๊ะโดนทีวะ เออ เออ
ป้าพอเขามันจิ้มมันมันชอบจะงับ
ท่านผู้มีเกียรติครับอยากจะให้เราแสดงตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ใครว่าเอาตัวเล็กยกมือสูงๆครับ ใครว่าเอาตัวใหญ่ยกมือสูงๆครับมาเลยครับมาแสดงเองเลยครับนักแสดงเราไม่กล้า เอาไหมครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ใครบอกว่า จะให้เราแสดงตัวใหญ่ปรบมือดังๆหน่อยครับ เออ ไอ้นักแสดงก็บ้ายอ เออตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ครับ
ป้าหนูตกใจกระเด็นมาหา ป้าหนูเปียก เกี่ยวอะไรนายด้วย
อยากไปหาโรงพยาบาลแน่ นาคตัวใหญ่
อาจารย์จ้า นี่
และแล้วนะครับท่านผู้เกียรติอยากให้เราโชว์ตัวใหญ่ สมภพก็จัดให้ครับตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ มาดูนะครับว่า ตัวใหญ่ๆอย่างนี้
โอ้เขี้ยวมันเยอะ
ความแคล่วคล่องว่องไวพละกำลังยังมีเยอะหรือไม่
อุ้ยมีเสียงด้วยนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม มีเสียงคำรามด้วย ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับ
ไม่ไม่ให้ไฟมันรั่วนะ
สงสัย น้องสงสัยเด็กเยอะ จะเข้าไปหาเด็กอย่างเดียว
มันจะมาหานายเห็นไหม
เอาขึ้นไปเร็ว
ทำไมมันอยากหาเด็ก
ขึ้นไปขึ้นไปเร็วขึ้นไปอ้าว เออขึ้นมาข้างบนนี่ ไม่ใช่สายผ่านตลอด
ตื่นไปเรียน
โอ้โหสบายเลย
มันไม่งับอ่ะ นายมันมาหา
คิดดูนะครับว่า นักแสดงของเรา
มาหานาย
ทั้งสองท่านนะครับช่วยกันลากดึง ยังจะไม่ไหวนะครับจระเข้ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าประเทืองนะครับ
เดือน
เป็นจระเข้น้ำจืดตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ่อการแสดงวันนี้นะครับน้ำหนักสามร้อยนะครับความยาวสามเมตร นะครับ
เงยหน้าอ้าปากเร็ว
เออขึ้นมาแล้วก็ เงยหน้าอ้าปากกว้างๆโชว์ฟันสวยๆหน่อย
เปียก
โอ้
ยอมอ้าเลย เอา ตกใจหมด
เออ อืม ฟันก็สวย ยับจีวร เออ ฟันก็สวยสวย
ก๊อกก๊อกก๊อก I love you
เออ อืม เออ
ไม่แปรงฟันเลย
เออกินดีดี
ดีดี โอ้ ตัวอะไร
เออมีตัวอะไรเนาะ เออ เฮ้ย
เอาครับเดี๋ยวเอามือใส่ปากจระเข้นะครับ
ครับ เดี๋ยวสมภพจะได้บัตรผู้พิการ ยังมาครับผมอีกนะดู
ไม่เอาครับ
เออไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวลงคาถาก่อน ไม่กัดแล้วนะ
เออ
ทดสอบก่อน
เฮ้ย
เอาละครับ
เล่นไปเถอะโดนจริงวะ
ใส่เข้าไปแล้ว ใส่แล้ว
เฮ้ย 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 โดนแล้ว เออเหลือกี่นิ้วอ่ะ
ปากเลย
เรียนว่าปุ้งปุ้งมันจี
เหลือนิ้วเดียว
เฮ้ยเหลือนิดเดียว สามารถพิเศษนะครับห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับ โอ้
อ่ามันยังอ้าปากหลับเลย
อืม ตัวใหญ่ไหม
มันมันดื้อไม่อยากไปเรียนเหมือนนี่
หลายๆท่านอ่านกินแล้วครับตอนนี้อ่านกินเนื้อจระเข้ นี่
แต่ถูก
เฮ้ย พอดีคำเลยนะครับ เออ ฟันก็พอดีพอดีนะ
ไม่กลัว
มีแต่แหลมแหลมแหลมคมด้วยขาวขาว เออ
ใส่แล้วนะครับ
เฮ้ยไม่ได้
ฮะ
บอกว่าจะแสดงก็ต้องแสดง
มันเป็นหน้าที่เหรอครับ
มันเป็นหน้าที่
โอเคใส่นะครับ
แล้ว
แหม ปรบมือดังๆให้กำลังใจกับสมภพเลยครับ เออ เสียพอหรือยังครับ ยังเอาแบบไหนอีก
ฮะ
ยังไม่เห็นขออีกรอบหนึ่งครับ อ้าวไอ้นี่ก็มายอด้วย
โอ้ย
เออ เอาทีวะ
มันลืมตา
อีกบาทเยอะด้วย
มาลงมาโชว์ด้วยกันมา
เออ
ใส่นะครับ
เอาเลย
ไอ้เค
เอ้ย โอ้ปรบมือแรงเลยกับสมภพเลยครับโอ้ย เออ ไม่แม่นไม่แม่น สงสัยเนตรจะอม
ไม่อยากให้มัน
มีการชักดาบกันเกิดขึ้นแล้ว สี่หมื่นสองพันยี่สิบบาท ยังงงนะครับก็นับไปนับมาจนครบ สี่หมื่นสองพันยี่สิบ บาทครับ ซบฝากเรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านใดครับที่ฝากเงินกับเราเมื่อสักครู่ ยกมือสูงๆครับ เฮ้ เฮ้ย เออ ดูนะครับว่า เขาจะถอนเงินสำเร็จไหม นะครับ ขอกำลังใจให้สมภพอีกสักหนึ่งรอบครับเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจกับสมภพเลยครับ ว่าจะได้บัตรคนพิการหรือจะเป็นคนปกติ
เราจะไปกินเอฟ
ไม่เอาละ
ซี แล้ว เราจะไปกิน เอฟซี
เออ
แล้ว
ไปไหน
พอจะพอไม่กล้า
แล้วนะครับ
สนุ ทำไมไม่หยิบทั้งอันอ่ะ
ไอ้นี่ก็ใจเย็นเหลือเกิน
ไม่มีแล้วตรงนี้มีไหม
เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ ไอ้นี่ก็เล่นไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ออกเอาเก็บไว้ก่อน
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เออ เอาฝากไว้ที่เดิม
ใส่ไปอีกทำไม
อือหือ ล้วงคอจระเข้ นะครับ ไม่ เจอเลยนะครับท่านที่จะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกครับ ครับสำหรับการแสดงในรอบนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอได้รับความขอบคุณจากบริษัทปัญญาฟาร์มกำแพงแสนนครปฐมครับพบกันใหม่ในรอบต่อไป ในรอบ สุดท้ายของวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ส่วนท่านที่ต้องการที่จะเลือกซื้อสินค้านะครับ เป็นเครื่องหนังนะครับ